คุณครูบอกระบายสียังไง ฮะ พูดให้ฟังหน่อย ต้องทำไงระบายสีนะ
ก็หาตั้งห้าใบ
เนี่ย เราเป็นฟัน
แล้วไงต่อ กี่ตัว
มาปาฟัน ไม่ตัดอีกแล้ว น่ารัก
คุณหมอรักษาไม่หายเลย คุณหมอเนี่ยทำไงวะ คุณหมอรักษาคนป่วยไม่หายเลย
นอนลงสิลูก อย่างนั้น นอนอ่านก็ได้ดิลูก นอนลงแล้วเปิดอ่าน นั่นแหละ
เออ อ่านให้ฟังดิ
นั่นแหละ
มีอะไรบ้างคุณหมอ เอ้ย อ่านให้ฟังดิ อ่านให้ป้าฟังดินิทานหน่อย
มีม้า มีสิงโต มีม้า มีโอ มี
วัว
มีงัว
วัวลูกวัว
วัว
จ้า
มีอะไรอีก
เจ็ด
หนึ่งก่อนสิลูก หนึ่งฝั่งนี้ หนึ่ง สอง ไล่ไป ฝั่งนี้ ไล่ไปจากฝั่งนี้ เออ
มีกี่ซี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13
ว้าว
14 15
โอ้
17
16
18 19 20
เออ
โอ้ สุดยอด
21 22 ไปอีก มันยังมีอีกลูก
แค่นี้ก็เก่งแล้ว 3 ขวบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก แปด หก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า
10
10 11
เออ
12
เออ
13
เออ
14
เออ
15
เออ
17
16 ก่อนสิลูก
16 ก่อน
19
เด็กน้อยมันมักบ่เอา 16 แต่เห็นหลายคนแล้ว มันข้าม 16 ไปเลย
หนึ่ง สอง สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
หด
แปด
เก้า
10
อู้
ขอบคุณครับพี่ อ้าว อะไรเนี่ย
เฮ้ย ป๊าป๊า
อะไรลูก
ป๊าป๊า
หมาป่าฟันดำ อ่านนิทานให้ป๊าฟังหน่อย อ่านเลย อ่านให้ฟังหน่อย นานมาแล้วมีแม่แกะกับลูกทั้งเจ็ดตัว เอาอ่านให้ฟังหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เออ
ไอ